สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคไปตลาดปราณบุรีแต่เช้าเลย ไปซื้อผักสดๆคุณยายค่ะ นี่ค่ะจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู ก็มีผักปลอดสารคุณยายนะ กระเจี๊ยบเขียวค่ะ นี่เก็บใหม่ๆสดๆเลย เพิ่งเก็บเลยค่ะเนี่ย เก็บตอนเช้า เก็บแต่เช้า เนี่ยเพิ่งรอยตัดนะกระเจี๊ยบเขียวข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอ่อ ชะอม ชะอมน่ากินมาก สะเดา สะเดามันมีใบแบบเนี้ย เคชอบ เป็นสะเดามัน แล้วก็กระถิน คุณยายเขาเก็บกระถิน กำละสิบบาท เคก็เลยซื้อเลย ชอบกิน กระถินสิบบาท มะม่วงเบายี่สิบ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนสิบบาท พริกแดง ยี่สิบ คะน้าสิบบาท กำเบลเลอร์เลย กระเจี๊ยบเขียวก็สิบบาท ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสิบบาท ชะอมสิบบาท สะเดาสิบบาท นี่ค่ะ ผักปลอดสารคุณยายค่ะ แค่ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน ชมกัน